สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายนะครับเป็นไงบ้างครับปีใหม่ เพื่อนๆน่าจะมีความสุขกันนะครับผม น่าจะเที่ยวสนุกนะครับ ปีใหม่เริ่มใหม่นะครับผมขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่อันพึงปรารถนาทุกประการนะครับอยากได้สิ่งใดก็ขอให้สมใจดังอันปรารถนา สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายก็ขอให้มันไหลไปเลยไปพร้อมกับปีเก่านั่นแหละครับ แต่ถ้าปีเก่ามีสิ่งดีบ้างก็ดึงดึงมันขึ้นมาครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมเพื่อนๆที่ติดตาม รักเพื่อนๆทุกคนนะครับจากช่างทั่วไปไขปัญหาได้บ้างไม่ได้บ้าง วันนี้ครับผมไปซื้อแอมป์จิ๋วมาตัวหนึ่ง ยี่ห้อนี้ครับ ก็เกือบสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ เสียงมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับเลยไป ซื้อตัว C มาเปลี่ยนสองตัว ของเดิมมัน หนึ่งพัน ไมโคร สามสิบห้าโวลต์ หนึ่งพัน ไมโครทั้งสองตัวเลยครับมันจะอยู่บริเวณจุดนี้ครับผมก็เลยไปซื้อมา ครั้งแรกไปซื้อมาสามสิบห้าโวลต์ สามร้อย มองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบสามร้อย สามพันสามร้อยไมโครลองผมลองใส่ดูแล้วก็ไม่โอเคเลยครับยังไม่ดีเท่าไหร่หรือเพิ่มมาอีกครับเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ไมโครเลย สามสิบห้าโวลต์ หนึ่งหมื่น ไมโคร เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็โอเคเลยครับเสียงใช้ได้สุดยอดเลยครับเสียงแหลมนี่ออกชิกชักชิกชักเสียงเบสก็โอเคเลยผ่านเลยครับระดับแอมป์จิ๋ว มันเสียอยู่อย่างเดียวครับแอมป์จิ๋วรุ่นนี้มันไม่มีบลูทูธ แล้วก็มันไม่มี ยู เอส บี ให้มา เราก็ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนมาทำเอง ก็เลยมาเจาะนี่เลยครับตัดออกไปเลย แล้วก็ไปซื้อบลูทูธมาเนี่ยครับแบบนี้ เพื่อที่จะมาเสริมตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ต่อสายนิดหน่อยไม่ยากครับผมเพื่อนๆจะต่อก็ลองดู แต่ ทำตามวิธีของช่างทั่วไปไขปัญหานะครับมันไม่ได้ แบบ แบบช่าง แบบช่างอื่นที่ว่าเขาสุดยอดนะครับอันนี้ของเราทำเพื่อ ศึกษาหาความรู้ครับผมไม่ได้คิดตรงคิดตังกับของใครครับมีอะไรก็เก็บเก็บมาซ่อมมาศึกษาความรู้ได้บ้างไม่ได้บ้างครับสโลแกน ช่างทั่วไปไขปัญหาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ บอกอยู่แล้วครับผม แต่อันนี้น่าจะได้ครับผม คือสายมันมีให้มาแล้วเนี่ยครับสองเส้นสัญญาณ อันนี้สายไฟง่ายนิดเดียว ไม่ยาก สายไฟสิบสองโวลต์ ก็เราต่อจากชุดแอมมันเลย นี่ครับ ต่อ เนี่ยครับบวกลบต่อที่ อะแดปเตอร์ที่เราเสียบเนี่ยครับสิบสองโวลต์ส่วนสัญญาณสัญญาณเราก็มาต่อสัญญาณเข้าจากตัวแอมมันได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับเส้นกลางผมเช็คแล้วจะเป็นเส้นลบเส้นลบก็มาเข้าตรงนี้เลย จุดนี้เลยเนี่ยครับ สองเส้นนี้เราต่อเส้นเดียวก็ได้ ส่วนเส้นสัญญาณบวกก็เนี่ยครับสองเส้นนี้เลยเนี่ยครับซ้ายขวาเท่านี้ครับก็โอเคเลยใช้ได้ เดี๋ยวผมลองต่อให้ดูนะครับผม เพื่อนๆ ครับผมเนี่ยครับไม่ยากครับผมเพื่อนๆอันนี้เราทำแบบ ศึกษาหาความรู้ทั่วไปนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้เก่งขนาด ช่างอื่นนะครับเราทำเพื่อหาความรู้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ครับหลักการไม่ ไม่มีปัญหาครับ เพื่อนๆก็น่าจะทำได้อยู่แล้วแหละมันไม่ยากหรอกครับให้รู้ไฟเข้าไฟออก อันไหนไฟสูงอันไหนไฟต่ำเราก็ศึกษามาก่อนครับถ้าเรารู้จุดนั้นแล้วก็สบายโอเคเลย อันนี้เป็น สวิตช์ เนี่ยครับสวิตช์เปิดปิดเนี่ยตัวนี้ นี่ผมถอดออกมา นี่ต้องใส่ใหม่นะครับมันหลุด หัวเร่งไม่ค่อยดีแล้วครับผมหมดแล้ว ว่าจะซื้อก็ เดี๋ยวก่อนครับ มัน มันก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็โอเคครับ เดี๋ยวต้องต่อสายให้มันหน่อยครับผมเพราะว่าสายมันมันขาด เดี๋ยวนะครับผมหา สายไฟต่อมันมันขาดไปครับ ทีนี้มันจะแข็งนิดหน่อย จุ่มพลักให้มันหน่อย ใช้ตะกั่วกับตะกั่ว สัญญาณเข้าเราต่อไปจากนี่เลยครับสัญญาณบลูทูธ ตัวหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าบาทครับผม ดีนะครับแบบนี้มี วิทยุ เสียบ ยู เอส บี ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เอ ยู เอ็กซ์ สัญญาณเข้าก็ได้ มีหน้าจอด้วยครับ เปิดเสียงวอลลุ่มมีครบหมดเลยครับรุ่นนี้ดีครับรุ่นนี้ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็กแต่ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นบลูทูธเหมือนกัน บลูทูธเหมือนกันแต่ว่าต้องเอาสัญญาณเสียบทางนี้แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เนี่ยครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาตัวนี้แหละใส่ลงไปแต่มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวต่อสัญญาณเลยครับ ง่ายนิดเดียวครับเช็คไล่วงจร เนี่ยครับเส้นกลาง เป็นสายดินครับ คือสายลบนั่นแหละครับ สายลบ เส้นกลางสายลบเราก็มาต่อ มาต่อตรงนี้เลยได้เลยครับผม เก็บสายให้มันสวยหน่อยต้อง ของเดิมมันอยู่อย่างนี้ เวลาเราใส่ใส่จากเบื้องอันข้างบนใส่อย่างนี้ อ่าครับผมเราเก็บสายไปทางนี้เลยก็ได้ เนี่ยครับเย่ง มันจะได้ไม่ รุ่มร่ำครับ สัญญาณบวกเราเข้ามาทางนี้เลยเนี่ยมันมีรูอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเจาะ แยงลงไปเลย สัญญาณ สายดินของสัญญาณเข้าแล้วก็เอามาจากตรงนี้เลย ง่ายๆเลยครับ ไล่วงจรสายดินปูดวิ่งมานี้ตุ๊บๆครับสายดินเอาจุดนี้เลย ให้มันแน่นสักหน่อยนะครับผม สัญญาณซ้ายขวา ทางไหนก็ได้ครับ ต้องทำใจนะครับผมหัวเร่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับมันสั้นแล้ว เนี่ยครับมันสั้นแล้วมันไม่ค่อยร้อนแล้ว อ่านี่ครับสัญญาณเข้าโอเค ทีนี้ไฟ ไฟ มาดูก่อนว่าอันไหนเป็นสายดินสายดิน จากจุดนี้ครับที่ต่อ อันนี้มันให้มาครบหมดแล้วครับจากที่เราซื้อบลูทูธมามันแถมสายไหมไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่เสียบเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยเสียบจุ๊บจุ๊บก็ได้เลยอันนี้เท่ากับว่า สีดำ สีดำนี่คือเป็นสายลบอันนี้ลบครับผม ลบก็มาเรามาต่อที่ สัญญาณลบได้เลยครับผมกราวเนี่ยครับ ก็เท่ากับตัวลบอะไรครับนี่ผม ใส่มันไปจุดนี้เลย ไม่ร้อนนะครับหัวแรงผม อันนี้ลบ อันนี้บวก บวกก็ มันไม่ร้อนเลยครับหัวแรงอ่าโอเคติดแล้ว แค่นี้ครับ แล้วก็เก็บสายให้มันดูไม่ ให้มันน่าดูหน่อยครับผมไม่ต้องเจาะรูครับมันมีรูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราใส่ใส่เข้าไป เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเลย ใส่ทางไหนใส่ไปทางนี้ เนี่ยครับผมลงทุนเจาะนี่เลยครับผม ผ่าซีกเลยเปิดที่ว่าจะเอาบลูทูธนี่แหละครับไปห้อยเอาไว้ พอเราใส่เพิ่มขนาดของ C Condenser โอใช้ได้เลยครับสัญญาณเสียงก็โอเคเลยครับเสียงเบสนี้ออก เสียงแหลมก็สดใสน่าดูเลยครับ ความดังความขับของลำโพงก็พอใช้ได้แหละครับแอมป์จิ๋วจะให้ดังเป็นแอมแบบขนาดใหญ่โตมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่ใช่มันเพิ่ม วัตต์เพิ่มอะไรสักหน่อยครับบางคนเพิ่มตัว C คิดว่าจะทำให้เสียงเพิ่มจาก ข้างละยี่สิบวัตต์ถ้าเป็นข้างละร้อยมันเป็นไปไม่ได้แหละครับ มันต้องเปลี่ยน ไอ ซี ชิปข้างในครับนี่มันต้องเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนตัวนี้แล้วไม่ใช่ว่าจะจบนะครับต้องเปลี่ยนระบบ C ตัวเล็กๆไอ้พวกนี้ด้วยครับผมตัว R ก็ต้องเปลี่ยน มันเพียงแต่ว่าเราเพิ่ม ซี ให้ไมโครเยอะๆคือเสียงมันเพราะขึ้น แค่นั้นแหละครับความคงทนของไฟก็มันดีขึ้น นี่ครับเราก็เก็บ เสร็จแล้วเราก็ จะต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะลงได้กันหรือมันลงได้เลยครับแต่ว่า นี่ครับมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ สวยงามครับพอทำเสร็จแล้วสวยเลยครับเนี่ย แอมป์จิ๋วมีบลูทูธมีวิทยุมี ยู เอส บี เสียบได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวผม ประกอบอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูหลังจากที่ทำเสร็จแล้วก่อนด้วยนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยครับหลังจากที่ได้ทำประกอบเสร็จแล้วก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทำเองได้เลยครับมันไม่ยากเลยครับผม ซื้อบลูทูธมาแล้วก็เจาะ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนั่นเลยครับผม ต่อสายไฟก็ง่ายนิดเดียวไม่ยากแล้วก็ประกอบเข้ากันก็โอเคเลย บลูทูธก็ใช้ได้ ยู เอส บี ก็ใช้ได้ มีวิทยุมีอะไรเสร็จสับเรียบร้อย ไอ้ตรงนี้ที่ว่าแข็งๆผมก็กาวทาครับกาวช้างกาวนั่นแหละครับทาให้มันติดสนิทกันก็ ใช้ได้นี่ก็ใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวลองเสียบไฟดูครับ ใช้ไฟสิบสองโวลต์ครับ ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ ครับผม บลูทูธ ทำงาน เร่งเสียงเร่งอะไรก็เร่งที่บูตัวบลูทูธก็ได้ครับเนี่ยปุ่มนี้ก็ใช้ได้ บลูทูธรุ่นนี้ดีนะครับผมเราสามารถนำไป ใส่ไว้กับแอมรุ่นเก่ารุ่นอะไรก็ได้เนี่ยครับผมก็เอามาใส่กับแอมป์จิ๋ว เพราะแอมป์จิ๋วตัวนี้มัน มันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอะไรอะครับผมไม่มีบลูทูธมาให้ไม่มี ยู เอส บี มาให้ก็เลยต้องไปซื้อบลูทูธมาเองแล้วก็มาแต่งเติมเอานิดหน่อย ก็ใช้ได้ครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตัว แอมป์จิ๋วตัวนี้ก็ร้อยเกือบเกือบสองร้อยกว่าบาทได้มั้งผมว่าประมาณตอนนั้น แล้วก็ซื้อบลูทูธมาร้อยกว่าบาทแล้วก็มาแต่งเติม มี sub bass ด้วย ผ่านเลยครับ เดี๋ยวผมหาบลูทูธ เนี่ยครับบลูทูธใช้ได้อยู่ เวลาปิดสวิตช์ก็ใช้ตัวนี้ควบคุม เห็นไหมครับพอเปิดก็ อันนี้ผมเปิดเพลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดน โดนโดนเตะออกครับผมไม่ได้ ก็เลย แต่ชัดเจนเลยครับนี่ใช้ได้แล้วครับผมถ้าอยู่ในลักษณะนี้ โอเคนะครับผมเพื่อนๆที่ติดตามครับผมขอบพระคุณมากครับโชคดีปีใหม่ครับผมจากช่างทั่วไปไขปัญหาได้บ้างไม่ได้บ้าง สโลแกนครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน